เนาะหอมแดง ดูท่านี้จะเห็นภาพนะคะ อันนี้คือหอมแดง ปลูกตอนนี้จะได้กินก็ประมาณเดือนจะเห็นผลก็คือประมาณเดือนกรกฎาสิงหานะคะ หัวใหญ่พันนี่ ปีที่แล้วป้าโมนาปลูกทิ้งๆขว้างๆยังเก็บได้กินนะคะทุกคนยังได้กินอยู่เด้ปีที่แล้วน่ะ ปีที่แล้วปลูกคู่กับกระเทียม แต่ปีนี้ลุงบอกว่าเอาแค่หอมพอกระเทียมไม่ต้องปลูก เพราะว่ากระเทียมปลูกแล้วเราไม่ได้กินหัวเลยนะคะ แต่หอมนี่ได้กินได้กินแน่ๆ อันนี้ก็คือหอมแดงใหญ่นะคะเนาะส่วนอันนู้นแปลงที่3ร่องที่3 1 2 3ร่องที่3ป้าโมนาก็ใส่ผักสารพัดผัก ผลสุดท้ายสารพัดผัก ยีหร่าอะไรนะ ผักสาระแหน่ ผักกะเพรากะเพราก็ลองเพาะอีกไม่ขึ้นพี่น้อง ไม่ขึ้นป้าโมนาก็เลยไอ้ที่ขึ้นนั่นก็คือโคลาบี้นะคะ หัวโคลาบี้ที่ขึ้น พอขึ้นมาแล้วเมื่อวานป้าโมนาก็เลยจับแยกนะคะ แยกให้เขาปลูกนะแยกปลูกเขานะคะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่กับหล่อมเดียวตรงนี้มันก็อยู่กับหล่อมเดียวป้าโมนาก็เลยแยกเมื่อวานนี้นี่ป้าโมนาแยกได้3แถวนะคะ แยกได้3แถวและอันนี้ ที่เหลือป้าโมนาก็เลยใส่ผัก จำไม่ได้แล้วใส่ผักอะไรไปเมื่อวานนี้ นะคะ อีกใส่ผักไปอีกเนี่ย แถว2แถวครึ่งนะคะ ใส่ผักไปอีกแต่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วผักอะไรนะคะ ก็รอให้เขาขึ้นมาก็คือผัก แต่อันนี้ก็คือหัวโคลาบี้นะคะ ที่สำหรับ เอาไว้กินแทน หัวโคลาบี้ที่เราปลูก อันนี้คือเราปลูกเอาไว้กินแทนมะละกอได้นะคะเนาะ ตอนที่มาใหม่ๆนะคะ มาอยู่เดนมาร์กใหม่ๆมะละกอมันแพงลูกหนึ่งเท่าข้อมือเนี่ย ลูกประมาณ เกือบ 400-500 บาทนะคะป้าโมนาก็เลยเอาหัวโคลาบี้ซื้อหัวโคลาบี้มาตำเป็นส้มตำแทน แต่พอมีฐานะขึ้นนะคะ มีอันจะกินขึ้น ก็ไม่สนหัวโคลาบี้เลย ก็คือเขาเรียกว่าอะไรมีงานมีงานมีการทำโดยที่ว่าไม่ได้ขอเงินผัว ก็เลยไม่ได้ขอเงินผัวฝรั่งนะคะ ไม่ได้เงินขอเงินผัว คือขอเขาเขาก็ให้แหละ แต่เพียงแต่ว่าพอเรามีงานทำแล้ว เราจะซื้ออะไรเราก็ซื้อเองแบบซื้อแบบไม่เกรงใจอ่ะนะคะเนาะ ตอนนี้ก็เลยอ่ะ หาซื้อยากนะคะมะละกอป้าโมนาก็เลยอ่ะลองปลูกดูซิใครดูซิว่ามันจะได้กินหัวไหมนะคะ อันนี้ก็คือต้นที่เราแยกออกไปแล้วป้าโมนาแยกได้3แถวนะคะ เนาะอันนี้ก็คือหัวโคลาบี้นะคะเนาะ อันนี้ก็คืองานที่ทำเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนวันนี้โปรเจกต์ใหญ่นะคะโปรเจกต์ใหญ่นู่น1 2 3 4ล็อกที่4โอ้ยป้าโมนาหน้ามืดนั่งแป๊บเดียวลุกขึ้นมาหน้ามืดเลยทุกคน นะคะ5ล็อกตอนนี้เราทำได้5อย่างนะคะ ในแปลงผสมผสานนี้ป้าโมนาทำได้5อย่าง นะคะ ส่วนแถวแรกนี่ก็คือสตรอเบอรี่ <laughs> ลุงเข้าไปปรับน้ำนะคะ ให้มันเป็นน้ำระดับน้ำ เขาเรียกหมุนไปหมุนมาเนาะ แถวแรกนี่คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่เนาะ แถวที่สองนี่ก็คือที่กางมุ้งไว้นี่ก็คือลุงเอาเข้าไปอีกแล้ว ลุงเข้าไปอีกแล้วนะคะ ปรับระดับน้ำนะคะวึบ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  <laughs> แถวที่สองนี่คือผักสลัดผักกาดแก้วนะคะ ทุกคนเนาะแถวที่สามที่วางอยู่นะก่อนสายยางที่มองเห็น อันนั้นคือถั่ว แต่เราไม่รู้นะว่าเป็นถั่วฝักยาวฝรั่งนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นหรือเปล่า เราก็ลองดูนะคะ ลองปลูกดูนะคะ แถวที่สี่เป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งที่ป้าโมนาเพิ่งปลูกเสร็จเมื่อตะกี้เนี่ย ทุกคนที่เห็นต้นคลิปน่าจะเห็นผักบุ้งป้าโมนาปลูกนะคะ ป้าโมนาปลูกเมื่อตะกี้นี่ นี่ อันนี้คือผักบุ้งที่เราปลูกเมื่อตะกี้นี่นะคะเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าแถวที่ห้าแถวที่ห้านี่ก็คือมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง เราจะปล่อยให้เขาขึ้นก่อนเนาะเพราะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาถางทำความสะอาดทำรุ่นอีกทีนึงเนาะตอนนี้ก็ นี่แหละ สวนผักผสมผสานนะคะเนาะสวนผักผสมผสาน ปลูกที่เรากินกินที่เราปลูกนะแต่ผักบุ้งนี่คอยดูนะผักบุ้งนี่มันเยอะนะ <laughs> ป้าโมนาจะกินทันไหมนะคะ กินไม่ทันเดี๋ยวก็เรียกเรียกเพื่อน ถ้าขายขายก็อาจจะขายได้ แต่ขายเพื่อนเพื่อนต่างชาติ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะกินเป็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวป้าโมนาก็จะลองดูนะคะ